สวัสดีค่ะ ไหนใครอยากไปเล่นเกมกับพี่ฝนบ้างคะ โอ้โห อยากเล่นเกมกันทุกคนเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องตามพี่ฝนมาทางนี้เลยค่ะ เพราะพี่ฝนจะพาน้องๆไปดูการประกวดสร้างสรรค์เกมจากจินตนาการกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะสนุกขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
โครงการการประกวดเกมสร้างสรรค์จินตนาการด้านไอทีหรือ IT Creative Games Competition จัดขึ้นโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแก่เยาวชนไทย ผ่านกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษานำเสนอผลงานเกมคอมพิวเตอร์เชิงสร้างสรรค์จากจินตนาการที่แปลกใหม่แบบไร้ความรุนแรงค่ะ ซึ่งมีครบทั้งสาระและความสนุกสนาน อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนไทยเกิดการพัฒนาทักษะ และความสามารถด้านไอทีเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในอนาคตค่ะ สำหรับทีมของน้องๆ เยาวชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็ได้แบ่งออกเป็น 2 ระดับด้วยกันค่ะ คือระดับประถมศึกษา ทีมทรานฟอร์เมลโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี ในเกมจดหมายแห่งเวทมนต์ และระดับมัธยมศึกษาได้แก่ทีมศรีเมืองวิทยาคารโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารกับเกมโลกแห่งไซเบอร์ค่ะ
ส่งท้ายด้วยข้อคิดดีๆ เช่นเคย มุ่งมั่นก้าวไกลใส่ใจเทคโนโลยีนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวผู้เยาว์ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ